คุณธัญญ่าเสาร์อาทิตย์ไปไหนมา
อือฮึ เมื่อไปตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปภูเก็ต
อ๋อเหรอฮะ3 วันเลย
ไปเที่ยวภูเก็ตใช่จริงๆเป็นทริปที่นัดกับเพื่อนๆไว้นานแล้วนัดกับฝนกุลณัฐนะคะแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนเลยทีเดียวก็เอาลียาไปเที่ยวด้วย
อืม เป็นยังไงบ้าง
นี่เป็นลูกน้องโรซี่เป็นลูกเพื่อน
เหรอน่ารัก
5-6 เดือนน่ารักสุดๆน่าขยุ่ม
แล้ว 5-6 เดือนเอาไปลงทะเลแล้วเหรอ
ไม่ได้ลงทะเลน้ำสระค่ะแม่เขาอยู่ด้วยอยู่ข้างๆใช่ก็ไปเที่ยวทะเลก็มีฝนตกบ้างประปรายนิดหน่อย
เอานั้น เสาร์นะ อ๋อ อืม
ไม่มากไม่มากเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็ไปมาภูเก็ตแต่ครั้งนั้นนะฝนตกทั้งวันทุกวันเลย
คุณธัญญ่านี่ชอบไปทะเลเนาะ
ชอบไปทะเล
ลียานี่เริ่ม่โตมากขึ้น
ใช ก็5 ขวบแล้วค่ะก็เป็นสาวผู้รู้เรื่อง
เริ่มโตเริ่มเหมือนแม่มากขึ้น จากที่เคยเป็นแบบว่าพี่เป๊กใส่วิกเนี่ยเริ่มมีความมาเป็นแม่มากขึ้นแล้ว
<laughs> จริงเหรอแต่จริงๆคือเขาไปทางพ่อเขาหมดเลยนะหน้าตามีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนแม่คืออะไรรู้ไหมผม
จริงๆ อะไร อ๋อผม
เหมือนกันเส้นเล็กแล้วก็สีน้ำตาลเหมือนกันนอกนั้นนี่โหหน้าตานี่ไปทางพ่อเขาหมดเลย
เป็นเด็กโลกส่วนตัวสูงเหมือนแม่ด้วย เป็นไหม
<laughs> แต่เขาจะมีอารมณ์แบบความเป็นศิลปินสูงมากคือแบบ อารมณ์ไหนคือยังไงเป็นเด็กไม่ชอบถ่ายรูปเป็นเด็กแบบฉันนึกอยากจะเล่นวันนี้อยากจะคุยก็จะคุยคุยวันนี้ไม่อยากคุยก็จะไม่คุย
เชื่อไหมว่าอาชีพไม่พ้นดารา
จริงเหรอ
เด็กคนไหนที่เริ่มไม่ชอบกล้องไม่ชอบกล้องเนี่ยอาชีพไม่พ้นดารา
อืม เหรอ
คอยดูสิให้เวลาอีกแป๊บเดียวอะไม่พ้น
โตขึ้นอาจ จะชอบใช่ไหม
มันจะเป็นอัตโนมัติอะถึงเวลามันจะดูดดึงดูดของมันเข้ามาเองอะ
อืม คือเวลาไปงานเนี่ยนะจะอายมากเลยอะเพราะว่าลูกคนอื่นเขาจะสู้กล้องใช่ไหมเขาจะยิ้มเขาจะแบบให้ทำอะไรก็ทำแต่ลียานี่จะหลบอย่างเดียวเลยมองกล้องหน่อยมองกล้องโอ้โหยิ่งหลบเลยอะนางยิ่งหลบไม่ชอบถ่ายรูป
เมื่อวันเสาร์มีโอกาสไปมา2ที่
ไปไหนมา
วันเสาร์โอกาสไปเปิดร้านพี่ไก่วรายุทธ โอ้โหนางเปิดร้านอาหารเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะแม่ตื่นมาคุยตะลุยดาราเดี๋ยวเราไปกันซะหน่อยต้องไปกันซะหน่อยเดี๋ยวขอไปเอง
ที่ไหนที่ไหน
จะเชิญคุณธัญญ่าไปนางหาเรื่อง นางหาเรื่องนางไปเปิดตรงพระราม3เป็นร้านแล้วภายในร้านเนี่ยคือยังไงรู้ไหมให้คนมาวาดรูปนางแต่งชุดงิ้ว
อืม
เป็นรูปหน้าวรายุทธแต่หมายถึงว่าแต่งชุดงิ้วนางบอกรู้ไหมหมดกว่าพี่จะได้รูปนี้พี่จะต้องไปใส่ชุดงิ้วอ่ะแล้วให้เขานั่งวาดบอกโอ้พี่คงยากเหมือนกัน
จริงเหรอ อืม <laughs> เป็นแบบ อืม
เท้าพี่ไก่ทำละครทำหนังทำอะไรทำละครทำรายการที่
มีร้านขนมว
ร้านขนม
ราโนอีกนะ
มีอะไรขายคอลลาเจนอีกด้วยมั้งใช่ไหมวราโนบริงอีก
ถูก
ถามจริงถามพี่ไก่ ทำไมพี่ไก่แบบว่า เงินอ่ะ มันก็เหลื
<laughs>
อเฟือแล้วนะ เงินอ่ะมันก็เหลือเฟือแล้วนะ
อืม
ทำไมไม่รู้จักอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆบ้าง
อืม
วรายุทธตอบมาคำเดียว
ว่า
ให้ฉันอยู่นิ่งๆฉันก็แก่สิ
เออนะ
นางบอกว่าถ้าสมมติคนเราเนี่ยอยู่เฉยๆหรือคิดอะไรเนี่ยไม่เกิน5 นาที10 นาทีเนี่ย เราอย่าปล่อยให้สมองอยู่ว่างอยู่ว่างบ้างได้แต่ต้องหาอะไรทำที่
หาอะไรแต่ว่า
จะไม่แก่
แต่พี่ไก่เนี่ยเป็นคน active มากมากองละครทุกวันนะคะเป็นผู้จัดที่มากองละครเช้าแล้วก็อยู่จนเลิกทุกคิว
active อ๋อเหรอ
ขยันมากใช่
คุณไก่เพิ่งมารู้อยู่ดีๆคุณเคยคุยกับพี่ม้าบอกอีมดฉันจะแซยิดแล้วนะปีนี้ฉันจะแซยิดแล้วเฮ้ยพี่
แต่ยินเลยเหรอ
ถ้าสมมติพี่ม้าแซยิดวรายุทธก็ต้องเยอะกว่าพี่ม้าสิปรากฏวรายุทธ62แล้วนะฮะ
ก็พี่ไก่อะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เรา
อู้ตายแล้ว
เป็นเพื่อนของแม่เพื่อน
ถ้าสมมติจะเรียกตามศักดิ์จริงๆเนี่ยถ้าสมมติพ่อฉันอยู่ฉันต้องเรียกลุงไก่นะฮะ
โอ้โหเร็วมากแจ๊ค
คุณไก่ คุณไก่วรายุทธที่ 62เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขอไปเองตะลุยดาราอาจารย์แจ็คคงไม่ว่าง
เถิบเถิบเถิบ แต่ดูแลตัวเองดีมากพี่ไก่
โอ้ยว่างครับวันไหนครับผม
อาจารย์
วันนี้น่าซีดนะเนี่ย
ไม่ได้แต่งหน้าหน้าสดเลย
โอ้โห
โอ้ไปทำผมแต่งหน้าหน่อยไหมเพื่อความคน
เพราะผมบอก
หอบเลยแอบหอบ
เพื่อคนเขาจะไม่อาเจียน ดูอะไรเช้าๆอากาถิน
คือการทำกฐินเนี่ยการทำกฐินเป็นประธานเนี่ย หน้าเราจะเปล่งอยู่แล้ว
อ๋ออะไรแล้วสิกฐินเป็นยัง
ไหนเล่าหน่อยสิเรื่องกฐินยังไงยังไง
ครับผม
ไงกฐิน
ยังไง
โอ้ยเหนื่อย <laughs> ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับผมได้มีโอกาสเป็นประธานนะครับผม กฐินนะครับทอดพระป่าที่จังหวัดอยุธยานะครับผม วัดพิชัยสงครามเจ๊พี่ยาครับเอาบุญมาฝากพี่ยาแล้ว
อืมค่ะ
สาธุ
ก็เจ๊แล้วก็บอสวู้ดดี้ด้วยรวมถึงแฟนๆรายการตื่นมาคุยด้วยครับผม
สาธุ
แล้วเงินกฐินได้เท่า
เหนื่อยวะ
ช่วยพัด
ไหร่
อะไรนะครับ
โอ้มีรูปแกขึ้นด้วย
นี่
มีรูปขึ้น
ทำป้ายนี่ตอนลงไอจีปุ๊บมีแต่คนบอกอยากเผาป้าย
<laughs> อ๋อมีรูปเธอขึ้นด้วย
ไม่เชื่อว่าแจ๊คคือเป็นคนใจบุญอย่างนี้ต้องบอกว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยของผมนะฮะ
อ๋อ
เลขสวยมาก 89,999 บาท
อ๋อ 89,999 บาทเอาอีกแล้ว
มาแน่แหละ 89 เลยแหละ ตีกันเราเองแล้วกัน
เอาอีกแล้วเข้าเลขอีกแล้ว
แหมตากล้องอะไรเขาก็รออยู่ถ้าเลขพวกนี้ ซึ่งต้องบอกว่า คนรวบรวมกันแล้วเนี่ย คนที่อยุธยาเนี่ยเขาก็ทำเป็นประมาณแบบว่ารวมๆกันนะเจนะเกือบประมาณแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทก็เริ่มเกือบ200,000
ใช่
อ๋อ
ก็ต้องบอกว่างานบุญแบบนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะญาติโยมขอบคุณมากครับผม
ว่ากันไป
อนุโมทนา
ฮะ
นะ
บุญค่ะ สาระความบันเทิงเต็มเอียดไม่พลาดทุกประเด็นทุกเช้าเราย่อมาไว้ให้คุณแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยค่ะ